อืม
ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เครื่อง สามล้อ มอไซค์สามล้อ เพิ่งจะประดิษฐ์สำเร็จ อันนี้ตามมาเลยครับนี่ครับ เครื่องของยามาฮ่า ล้อ มีโอมั้ง <laughs> อันนี้ได้ล้อรถไถมา รีวิวหน้าท้ายหน่อย นี่ ยังไม่สำเร็จเบรกยังไม่ได้ติด เบรกยังไม่มีดิสเบรกมันคนละนั่นกัน
เดี๋ยวเขาก็หาว่ายังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ แต่ถ้อยเสียจะดังหน่อยเพราะยังไม่ได้ติด
อืมนี่ติด
เอาเลยนะครับ เดี๋ยวมีเด็กนะ ยังไม่ดัง
ฮะ
บอกว่า
อะไรนะ
ทำไปนอกเสียงดัง
เสียงมันจะดังไงล่ะคะ
ไปนอกไม่ได้เสียงดัง โอเคครับวันนี้เราก็มาได้มาทดสอบให้
บอกเลย
มอไซค์สามล้อประดิษฐ์ขึ้นมาเอง พอดีได้ล้อมาจากน้องชายเพื่อนให้มา ทั้งชุดเอา ที่เราซื้อมาก็คือมีพวกสเตอร์หลังชุดสเตอร์หลังก็ประมาณ400โซ่อีก100กว่าบาท เปลี่ยนเป็นสเตอร์มัน 420 หน้าก็ทีแรกมัน 428 แล้วก็เปลี่ยนเป็น 420 เพราะชุดมันเป็น 420 อันนี้ ยัง ไม่เสร็จดี ก็มีพวกเบาะแล้วก็ดิสเบรกเรายังไม่ได้ใส่ เบรกยังไม่มี ก็ถือว่า เรียบร้อยไป90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละเหลือติดท่อไอเสีย แล้วก็ติดเบรก แล้วก็ทำกระบะใหม่ๆ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ